สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันแบบเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับจารักษ์ทางช่องทาง cb.b วันนี้เป็นวันพุธที่ 7 ธันวาคมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพุธแล้วก็วันจันทร์เนี่ยพูดถึงเกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะวันนี้เน้นหนักเรื่องงานค่ะที่มีเข้ามานะคะทำให้คุณต้องเร่งมือให้แล้วเสร็จเลยโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่มีงานเก่าที่ยังไม่ได้สะสางนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คุณจะต้องเหนื่อยกับเรื่องนี้โดยตรงเรื่องเงินเนี่ยอาจารย์รักษ์ยังถือว่าดีอยู่นะแล้วก็เป็นวันที่คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภด้วยเช่นกันสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับของร้อน แล้วคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยค่ะบอกได้เลยนะดวงดีดวงเด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับเงินกันเข้ากระเป๋าเลยทีเดียวล่ะนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความรักนะมีความเข้าอกเข้าใจรักใคร่สมัครสมานกลมเกลียวกันดีนะคะคนโสดก็มีแววที่จะได้พบคนถูกอกถูกใจด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการเงินนะที่บางทีเนี่ยเราใช้จ่ายแบบไม่คิดหน้าคิดหลังใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะเดี๋ยวมันจะมานั่งเสียอกเสียใจกันเดี๋ยวจะมานั่งเสียดายเงินกันทีหลังได้ สำหรับสีมงคลจะเป็นสีเขียวสีดำสีครีมแล้วก็สีฟ้าเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะเน้นนะใช้คริสตัลสีดำหรือสีขาวก็ได้ใช้แค่2สีนะคริสตัลแล้วก็เพชรแล้วก็หยกค่ะเรียกว่าเป็นเครื่องประดับนำโชคเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานให้ไปสักการะบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะพระอุปคุตแล้วก็องค์พระปิยมหาราชนะคะส่วนใครต้องการที่จะเสริมดวงด้านการเงินนะคะหรือด้านโชคลาภก็ดีให้ไปสักการะบูชาพระศิวลีค่ะองค์ท่านท้าวมหาพรหมแล้วก็องค์พระราหูนะคะ ทีนี้คนที่เกิดในวันนี้หรือเกิดในเดือนธันวาคมนี้ค่ะในช่วงนี้ถ้าเราจะทำบุญเสริมดวงนะให้ทำบุญเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพทำโรงทานค่ะหรือการทำบุญเกี่ยวกับโลงศพก็ได้อานิสงส์ตรงนี้นะคะจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆข้อสำคัญนะจะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย เรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานในนั้นต้องมีเมล็ดธัญพืชอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดงานะคะงาขาวงาดำเนี่ยได้หมดเลยนะคะลูกเดือยอย่างเงี้ย เมล็ดทานตะวันอย่างเงี้ยนะคะเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยธุรกิจก็ดีการค้าก็ดีหน้าที่การงานก็ดีแม้กระทั่งการเงินก็ดีเนี่ยมันจะทำให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 025 แล้วก็ 89 และในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 807 แล้วก็ 90 สองรอบนี้เลขที่วางไว้ให้ค่ะหลุดไปนะแต่มาเข้าในรอบ 19.30 น.
เลขที่ออกคือ265แล้วก็28รอบนี้จะเน้นเลข8เข้ามาในหลัก10ล่างค่ะแล้วก็ชุดวินนะก็ยังเข้ามา2ตัวล่างด้วยคือเลข28มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่7ธันวาคมค่ะ รอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข4เลข8เลข6เลข1เลข7เลข5เน้นไปที่เลข4กับเลข8ชุดจับคู่4 2 4 3 4 9 4 6 2 8 3 8 9 8 6 8ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข4เลข2เลข3เลข9เลข6เลข1เน้นไปที่เลข4กับเลข2ชุดจับคู่4 5 4 7 4 8 4 3 5 2 7 2 8 2 3 2ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข8เลข4เลข5เลข6เลข1เลข0เน้นไปที่เลข8กับเลข4ชุดจับคู่8 2 8 3 8 7 8 9 2 4 3 4 7 4 9 4อันนี้ก็เป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันพุธที่7ธันวาเลยนะคะพรุ่งนี้ค่ะเรามาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ